พรรคนั้น
นั่นเอง
เครื่องเล่นวิดีโอนะครับ Sony
ท่าทางนะ
เป็น โซนิ่โมโน นะครับ จี เอ ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็น Multi System นะครับ
ไม่
ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เปิดอยู่นะครับ เปิดอยู่ อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะเครื่อง
นะ
นี่ภายในนะครับ ภายในสวยนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ นี่ฟิล์มทำงานอยู่นะครับ
นั่งไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
แต่เอ๊ะกับครม.เศรษฐานี่
นะกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ภาพบนจอนะครับ
เป็นข้อสังเกตตรงนี้
ผมใช้จอแก้ว test นะครับ จอแก้วจะมีลายๆ
ครับเป็นนายกรัฐมนตรี
นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้กอเป็นกอเดินหน้านะครับ
เพื่อไทย
อืม
คุณปานปรีย์ พหิตธนากรธนากรจากเพื่อไทย
อันนี้เพย์ครับ
วิโรจน์ ธรรมจากเพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์ภูมิใจไทยคุณอนุทิน พลังประชารัฐ
อันนี้จะกอถอยหลังนะครับ
ส่วนบางคนในนี้ก็จะไปนั่งควบในกระทรวงอื่นด้วย
ครับ
นะคะ กระทรวงการคลังค่ะ
เนี่ยครับกอถอยหลัง
ข่าวมาตามโผนี้ที่มาตั้งแต่เมื่อคืนตอนดึกๆนะคะ
อันนี้คือกอถอยหลังนะครับ
คุณเศรษฐานายกเศรษฐานั่นแหละ
เพย์ครับ
อืม
นั่งควบรัฐมนตรีคลังด้วย
ควบเอง
โดยมีรัฐมนตรีช่วยเป็นคนนอกคุณกฤษดา
ครับ คุณกฤษดาปลัดกระทรวงการคลังที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ
ใหม่นะครับ ข้างในใหม่สวย
เออแปลว่า
สวยๆไม่ใหม่นะครับ เอี่ยมๆอ่ะ
นะเพราะว่า
อันนี้ stop นะครับ stop
ปลายเดือนกันยายน
เออต้องต้อง
ตามอายุ
อันนี้
ออกก่อน
ราชการเนี่ยนะครับ
eject
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องลองดูแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าจะต้องมาทำงานรัฐมนตรีช่วยต้องลาออกจาก
ก็ได้อยู่แล้วค่ะเออ
ปกตินะครับ
ปลัดลาออก
ใช้งานได้ปกตินะครับทุกปุ่ม
ครับ เอ่อกระทรวงพาณิชย์
ตัวนี้
คุณท็อปวราวุธ
เก้าร้อย นะครับเก้าร้อยรวมส่งนะครับ
อันนี้ก็มีประเด็น
ตัวนี้
รัฐมนตรีช่วยอาจจะเป็นคน
โมโนนะครับ เป็นระบบ mono
แต่ยังไม่รู้ชื่อว่าจะวางตัวใคร
record ได้นะครับ เก้าร้อย รวมส่งนะครับ
มหาดไทยคุณอนุทินว่าการ
ดูโผ